สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาอีกแล้ว อันนี้เราก็ต้มไว้แล้วเด้อ ต้มลวก เก็บไว้กินนานๆ จะทำเป็นสองอย่างเนาะ อันนี้ใบออกร่อนๆ อันนี้ใบออกแก่ๆ ทำเป็นสองอย่าง อันนี้ก็จะเอาไว้ตำแกงหรือว่าเอาไว้หมก แยกถุงไว้ หน่อไม้กำลังออก หามาต้มไว้ ช่วงที่มันบ่มีจะได้เอาออกมากิน ใส่ถุงพอประมาณเนาะ กินคาบหนึ่งคาบหนึ่งพอ ต้องใส่เยอะ นี่แหละ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นที่เราใบออกเยอะๆ ปอกเปลือกออกให้มันเหลือขาว แล้วก็ใส่บ้องไป เอาไว้ต้ม เอ้ย เอาไว้แกง หมก ได้ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ จะเก็บใส่ตู้เย็น เพราะว่าตู้เย็นเราเป็นตู้เย็นร้านค้า มันจะใหญ่หน่อย เก็บได้เยอะ ว่างๆ ก็ไปหามาต้มไว้ ปีหนึ่งก็เอาบ่เยอะเนาะ 10-20 ถุงก็พอกินแล้ว ใส่ไว้แกงหนึ่ง แกงหนึ่งพอดี บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เก็บหน่อไม้ไว้กินนานๆ บ๊ายบาย